เอา นก เพื่อจะปล่อยสามสี่ตัวนี่จะมุนปุ้ย
ชุลมุน
เดี๋ยวไอ้ดาวได้ได้รับเงินเข้าโครงการก่อนก็ได้เพราะใช่ไหมแม่ ไอ้ดาวกำลังเพิ่งยื่นเข้าโครงการการแสดงนะครับเดี๋ยวหนูดาวได้เงินเดือนในช้างแสดงเดี๋ยวมาทำให้พ่อครับ หรือไม่งั้นก็ให้ถูกหวยก่อนครับ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาน้ำ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกพี่บัวเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนควานคนใหม่นะคะเพราะว่าข้างหน้า
สู้สู้
ข้างหน้ามัน
สู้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 
เพื่อนหมูดาวเยอะโอ้เพื่อนพี่หลงเยอะเกินไปเราก็ต้องเปลี่ยนควานนะคะ
เอาเลยสวยสวยบัดดี เอฟ ซีก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนควานก่อน
ครับ ครับสวยๆลูก
เฮ้ย ว้าลูกไส้ขึ้นรอใช่ไหมเรา
วันนี้ครับ
เราเราต้องเปลี่ยนควานไหมคะ
สู้กับการทำงานสู้กับการที่เข้าโรงเรียน
ทำไมเราถึงเปลี่ยนควานคะ แต่ก่อนไหนบอกว่าจะให้แม่จับ
ฮะ โอ้ก็จับแล้วเมื่อกี้ก็เปลี่ยนบ้างสงสารแม่
ทำไมต้องเปลี่ยนควาน ไม่ไม่ไม่เพราะว่าข้างหน้าเพื่อนพี่หลงเยอะกลัวหมูดาวตกใจก็เลยต้องเปลี่ยนควานนะคะเดี๋ยวเรา
โอ้ เรารอไปติดตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เราจะไปแต่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาพ่อดอยก่อน
ใช่ครับมา
เราจะพาหมูดาวไปหาพ่อดอยก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเป็นคนขับรถตาม พ่อกับลูกชายไปนะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวค่ะเพราะว่า เราต้องเผื่ออาหารหมดเสบียงหมดก็ต้องมาเอาให้หมูดาวนะคะถ้าเราจะเดินกลับมามันก็ไกลนะคะ เราก็เลยต้องใช้ยานพาหนะโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ตามตูดหมูดาวเกาะติดสถานการณ์หมูดาวเดี๋ยวจะพาหมูดาวแวะไปหาพ่อดอยกับน้องแก้วตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยถึงที่ทำงานเนาะ ไป
พ่อมาแล้วแม่
ไหนโอ้นู่นนะคะนู่นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ทำไม เดี๋ยวเราจะซูม ให้ดูใกล้ๆนะคะพ่อของหมูดาว เดี๋ยวแวะไปเดี๋ยวแวะไป เดี๋ยวแวะไป นี่ค่ะพ่อของหมูดาวนะคะ นี่คือบ้านน้องแก้วตานะคะพ่อดอยอินทนนท์ของหมูดาวหน้าตาเหมือนหมูดาวเลยค่ะสง่ามาก ดูค่ะดูเรียกลูกชายให้เข้าไปหานะคะ เราก็จะพาหมูดาวแวะไปหาพ่อดอยอินทนนท์ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไป ตามติดชีวิตดาวกันเลยค่ะ เอ้ นี่คือบริเวณบ้านของพ่อดอยอินทนนท์นะคะ พ่อดอยอินทนนท์นี้บ้านจะอยู่ติด ติดติดกับที่ลานแสดงที่เขาเปิดใหม่นะคะท่านใดมาเที่ยวก็แวะเยี่ยมเยียนพ่อดอยอินทนนท์ได้นะคะ อยู่ติดกับบ้านพี่เสือนะคะบ้านพ่อดอย อ๋อเยี่ย พี่หลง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  ไปแล้วค่ะ
เลย
มาเลยมาเลย
โอ้ยไปถึงไปของให้เขาไปงานให้เขา ไปออกแล้วไปไปงานเขาได้มือโอ้โหคุณแม่ลงมือ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพ่อดอยอินทนนท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพาหมูดาวแวะ หาพ่อดอยสักหน่อย เพื่อกระตุ้นแรงใจไปทำงานนะคะ
เอา โอ้ยจะบอก ไปตรงร่มไม้นู่นแหละไปร่มบ้านไปร่มบ้าน ครับ ฮะ
มาพี่ได้กินวิตามินซีครับน้องก่อน
โอ้โหมันตกไปไต่เงี้ยเลยโบ
มันนี่เป็นไง
วันนี้บุกบ้านซุ้มเจ้าตาเลยครับ
น้องแก้วตาแจกแจกขนมพี่ดาวด้วย กินเป็นไหมครับ
เอ้ากินเป็นบ่ เบิ่งน้องเอ้ยน้องกินให้เบิ่ง
ใส่ใส่ใส่
นี่
เขากินมาเลย
ก็กับกับวิตามินซี
ก็รู้อยู่ช้างกินได้อยู่
อุ้ย
โอ้
กินได้
น่าเห็นไหมดาวไม่กิน
จะให้แก้วว่ะ
น่าแก้วตากินดีกว่าอีก
เอาละเอากิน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 อะไรมั้ย
เอาเข้าปากได้ไหมพ่อ ถ้าให้กินได้มือบ่กินดอกต้องเอาเข้าปากเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหันกินแล้วกินแล้ว
โอ้
แสบแสบ
นพรัตน์มาแล้วนี่ฮะ
เอาละ
กินด้วยกันกินด้วยกันครับ
เออนะตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
เออตามแล้วพูดพูดได้
นะนี่เอ็มบอเอ็มบอเคยก็ว่าเอ็มเลย
มี มีมีคนหวงขนมด้วยค่ะนี่
นี่ นี่
น้องแก้วตาหวงขนมค่ะไม่ยอมให้พี่ๆกินแล้วค่ะนี่
เอาหัวมา
ดู
ถอยดาวถอยไปแย่งน้องจะได้
เอาเอาแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
ถ้าเกิดว่าปล่อยไปด้วยกันนะคะคอกแก้วตากับคอกหมูดาวนี่สงสัยจะวุ่นวายน่าดูค่ะนี่
เฮ้ยกินแล้วนะนั่นเล่น
เฮ็ดไปหรอ
โอ้
เดี๋ยวเงินเว้ย
<laughs> นี่นะคะบ้านน้องแก้วตาก็อยู่ติด กับ เออลานแสดงที่เขาเปิดหอชมวิวให้ ได้มาถ่ายรูปกันนะคะก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาเที่ยวก็แวะมาเยี่ยมพ่อดอยอินทนนท์กับน้องแก้วตาพี่นพรัตน์ได้นะคะ
มานี่ นบเอานบไหมนบนบ
เอา
นบ
เพื่อจะปล่อยสามสี่ตัวนี่จะบุญปุ้ย
ชุลมุน ชุลมุนน่าดูค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กินดีกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาไปนก
กินคือพ่อใส่พ่อดอยโอ้ก็กินคือพ่อพ่อดอย
พ่อดอย พ่อเล่น
<laughs>
ว่าแต่พ่อนี่พ่อนี่
ดูดูดูนะคะดูดูดูพ่อดอย พ่อดอยมอง มองดู
เอาเนื้อมาแบ่งพี่นกแน่
โอ้ยมันก็หุ่นเนาะหุ่นแบบนี้เราหุ่นดี
เป็นดารา
เนี่ยมองดูลูกชายนะคะ
เออหุ่นดาราเหมือนกับผมไงหุ่นดีแม่ดาวเห็นไหมหุ่นแม่ดาว อ้วนเขาไม่ชอบหรอกคนอ้วน
พอละวะกินเยอะแล้ว
เขาเอิญหุ่น
เว้ยกินมาได้น่ะ ใส่ปากก็ใส่ปากอยากกิน
โอ้ ทำไมอ่ะ
เอวิตามินซีมูนี่กินหลายกับบอเป็นหยัง
พอละ
เพราะว่าเหมือนมันก็เหมือนขนมกินได้ทั้งวันเพราะว่าเม็ดมันเล็กมันไม่เม็ดโตเหมือนที่คุณหมอให้
ถอยถอยถอยดาว ตามเลยเด้อบาน ขอบคุณครับ
ครับก่อน
ขอบคุณครับขอลืม
โอ้
เจ้าตา เอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเข้ากันได้แล้วแม่ เริ่มเข้ากันแล้วถอย
ถ้าถ้าไปปล่อยใส่กันยันยันแม่แก้วตาห่วงมา
ตัวเอาได้บ่นี่
<laughs>
แม่เจ้าตานี่ บ่แต่ไปปล่อยน้ำกันอยู่ข้างในนี่มันยันเอาบ่ยันมันเห็นลูก
แต่แม่แม่มันห่วงอยู่
แม่มันหวงหวงหวงที่ตัวหนาสั่งไม่เคยอยู่ด้วยกัน
แม่แม่ ร้อย
มันเป็นปกตินะครับช้างที่ไม่เคยอยู่ร่วมกันนะครับเกิดการหวงลูก
แม่กับลูกลูกบ่เป็นหยังดอกลูก
เอา ก็เหมือนแม่แป้งนะครับประมาณเดียวกัน
ยังดาวเล่นกับพี่เลยเอิญ
ไม่ให้สักยังนี่ เขียนมาไม่เขียนเอา
เอา เอาวะกระจากใดเอา
เนี่ยจะไปให้ดาวอ่ะ
ว้า
ไอ้สิหารคัดเนาะใครสิหารคัดน้องเนาะ
เอา สายว่าจะไม่เห็นลูกสั่งบ่เห็นสิ
ไหน
สายว่าเฮ็ดให้พ่อดอย
ก็ดอยบ่ทันได้
ว่าท่านเฮ็ดบ่ เฮ็ดตอนไหนก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวดาวมาซอย
รอให้มีเหือมีแห้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาวเขาเป็นซุปตาอยู่แล้วเดี๋ยวเขามาช่วยเออถ้าพ่อเขาทำโรงช้างวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดาวเขามาช่วย
<laughs>
แต่เฮ็ดถ้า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 ทำจะทำแบบไหนโรงช้างพ่อดอย จะวางโครงการอยู่
ไม่รู้แล้วทำยังไง
เอาจะทำแบบไหนสี่
สี่เสา
แต่สี่สี่เสาก็พอแล้วไม่ต้องทำเยอะ
เสาหรือ เออ ทำแค่สี่เสา
ครับ
ถ้าเผื่อผม นี่เดี๋ยวให้ดาวเขามี เอฟ ซี เข้ามาบ้านบ่อยๆเดี๋ยวมีรายได้เดี๋ยวผมมาช่วย ครับ
ทำแค่สี่เสาก็พอแล้วพอให้เขาได้ หลบฝนก็พอ
เดี๋ยวไอ้ดาวได้ได้รับเงินเข้าโครงการก่อนก็ได้ใช่ไหมแม่ ไอ้ดาวกำลังเพิ่งยื่นเข้าโครงการการแสดงนะครับเดี๋ยวหนูดาวได้เงินเดือนในช้างแสดงเดี๋ยวมาทำให้พ่อครับ หรือไม่งั้นก็ให้ถูกหวยก่อนครับ
<laughs> ซื้อสักทีไหมอยากถูกหวย
เคยซื้อไหมเคยซื้อไหม
โอ้ไม่เคย
ไม่เคยซื้อสักทีครับ
ถอยดาวถอย แล้วสี่เสากับบ่หลายดอกสี่เสา
สี่เสาพอแล้ว
มันมันบ่หลายดอกสี่เสา
โอ้ยโอ้ยสร้างตกลม
ดาวมานี่มามา
บนบน
<laughs> ไปสาย
จะไปเห็นงานเหรอ
อะไรทราบทราบไปไหน
วันวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไปร้านแสดงวันศุกร์วันที่เท่าไหร่ที่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
โอ้วันที่สิบหกนี่แหละครับเดี๋ยวผมไปซื้อหวยครับเดี๋ยวพอมีตังค์ไปทำโรงทานให้พ่อดอย พูดเอาหน้านะไปขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
มาดาวมา
เอาบ่ไปบ่ไป
มามา มาเห็นกล้วย มามาอย่าไปอยู่เถอะมาที่ของเขาบีบ
ยูพี่แต่ยูสุพี่แต่มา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 เอามา
ก็ยังว่าออกจากกกรักแล้วผู้ใดจับก็ได้เนาะ
มัน มันจะดื้อโพดอยู่นี่
เอา เอาคิดดื้อ
มันจะมันจะมุนไอ้ปุ้ยนะ
คิดดื้อกับบติบ่ว่าได้ครับคันว่าสร้างดื้อกับบ่ว่าดื้อกับบติ
ไม่เอฟ ซี เขาจะไม่มาไม่ไม่ไม่ไปบ้านดาวเขากลัวเขามาหาแต่น้องแก้วตาอีก
แก้วตาหมด
เออมาบ้านบ้านแก้วตามังถือ
ไปแล้วค่ะ
เหมือนทุกตัวเลยนะ มีแต่เนื้อหมดทุกตัวเลย
ตอนนี้หมูดาวเราก็เดินมุ่งหน้าไปที่ลานแสดงหรือที่ทำงานแล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ เหตุผลที่พ่อน้องดาวไม่ให้คุณแม่จับน้องดาวก็เพราะว่านี่แหละค่ะเพื่อนพี่หลงเยอะมากเดี๋ยวกลัวหมูดาวตื่นตกใจนะคะเพราะว่านานแล้วค่ะหมูดาวไม่ได้เดินแบบนี้นะคะ
โอ้ย
ดาวดาวเราอยู่แต่ที่บ้านนะคะไม่ค่อยได้มา
แม่รถแม่แม่ เออจอดดีๆจอดก่อนก็ได้
ไปเลยเดินไปเลย
เฮ้ย เฮ้ลง
ลงเอ้ย ไปลูกไปไปกับพี่ดานั่น
ดูสิลง
โอ้เก่งมากครับผมนิ่งมากครับผมไม่กลัวไม่ตื่นไม่ตกใจเลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา
เอา
ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะทุกช่องทางด้วยนะคะ
ถอย ถอย ครับ
เดี๋ยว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 
เอา
action หล่อๆหน่อยสิ
เอา
ขอบคุณทุกสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับทุกช่องทางที่ติดตามดาวมงคลนะคะขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับเร็วดาวขอบคุณขอบคุณนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ ครับ